ดูเหมือนว่าปัญหาระหว่างลิงกับคนเนี่ยจะเป็นปัญหาที่รบกวนในหลายชุมชนเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ยยังคงเกิดขึ้นที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลิงหลายร้อยตัวเลยครับกำลังไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นที่ ขณะที่อำเภอควนโดนจังหวัดสตูล เจ้าหน้าที่ยังคงตามจับลิงที่ไปกัดเด็กหญิงวัยห้าขวบได้รับบาดเจ็บด้วยครับ ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ลิงกังขนาดใหญ่ ลงจากเขาแล้วก็ปะเลกระโจนเข้ากัดเด็กหญิงวัยห้าขวบขนาดเล่นอยู่ใต้ถุนบ้านที่ตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลทำให้เด็กเนี่ยร้องด้วยความตกใจและได้รับบาดเจ็บ มารดาของเด็กพยายามขับไล่แต่ลิงไม่มีท่าทีจะกลัวแล้วก็ยังมีท่าทีจะต่อสู้ด้วย เหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่ไม่น้อยกว่าสิบคนถูกลิงทำร้าย ซึ่งในอำเภอควนโดนต้องส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและก็ผู้นำท้องถิ่นเข้าไปตรวจสอบแล้วก็หาทางจับลิงตัวนี้แต่ว่ายังไม่สามารถจับตัวได้ พ่อของเด็กหญิงคนล่าสุดที่ถูกลิงกัดบอกว่าแม้ลูกสาวจะปลอดภัยแล้วแต่ก็ยังมีอาการหวาดกลัวไม่กล้าออกจากบ้านเพราะว่ากลัวลิงทำร้ายอีกครับ
ไม่คือมันมีเขี้ยวหลายอันอ่ะครั้งทีเดียวก็มีเขี้ยวหลายอันใช่ไหมมันก็ นั่นแหละกลัว กลัวเป็นโรคนะเราก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็เขาก็ให้ยาฆ่าเชื้อหมดแล้ว
ตอนนี้เด็กเป็นยังไงบ้างคะเสียขวัญมากน้อยแค่ไหนคะ
สบายแล้วครับสบายแล้ว ฝันเสียไม่กล้ามาที่นี่แล้วเนี่ย
ขณะที่นายอลงกรณ์สิริกุลปลัดอำเภอควนโดนยืนยันนะครับว่าลิงที่กัดเด็กเป็นลิงเพศผู้ลักษณะคล้ายกับลิงที่ผ่านการฝึกปีนต้นมะพร้าวมาแล้ว เป็นไปได้ว่าจะมีคนเลี้ยงมาก่อน ซึ่งจะเร่งจับตัวลิงตัวนี้ออกจากป่าให้โดยเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้กัดชาวบ้านอีก ปัญหาลิงรบกวนเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะที่จังหวัดสตูลเท่านั้นคุณผู้ชมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหมือนกันนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยอาศัยอยู่ในตำบลหันสังอำเภอบางปะหันกำลังเดือดร้อนหนักครับหลังจากมีลิงหลายร้อยตัวที่อาศัยอยู่ภายในวัดไก่ ออกวัดมารื้อข้าวของรวมถึงหลังคาและก็ฝาผนังบ้าน เจ้าของบ้านหลายคนต้องขึงลวดไว้บนหลังคาเพื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าขับไล่ลิง บางคนเนี่ยต้องใช้หนังสติ๊กยิงขู่ขณะที่หลายคนก็ต้องติดตั้งลวดตะแกรงเพื่อป้องกันลิงเข้าบ้านหรือว่าร้านค้า เช่นเดียวกับโรงเรียนวัดไก่ที่ต้องติดตั้งลวดตะแกรงโดยรอบอาคารเรียนเช่นกัน ผู้ที่ได้รับผลกระทบต้องการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งแก้ปัญหาลิงรบกวนให้โดยเร็วเพราะว่าเดือดร้อนมานานแล้วนะครับ